เดินหน้าเลยพี่ โอ้โอ้โอ้แล้วครับโอ้แล้วโอ้แล้ว โอ้แล้วครับโอ้แล้วครับผม โอ้แล้วครับ ตัวนี้สวยๆเลย โอ้โหโอ้แล้วครับโอ้ นี่นี่ เอาหลุด หลุดครับผม
เฮ้ยคอก พี่กบเจอคอกพี่ เอาเบ็ดมาหน่อยผมเจอคอก เดินลงมาตรงนี้เลยมันตื้นพี่ถอดลงใส่รองเท้านี่ข้ามไปเลย
เดินลัดป่าไปครับเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับผม ระหว่างทางที่เราจะเข้าหมายตอนนี้ผมก็ขี่รถมาตากล้องดูนิดนึงครับ ครับผม ก็มาเจอหมายไม่ใช่เจอหมายเจอคอกอีกคอกหนึ่งเพราะกะว่าขับรถลงมาแค่มาดูหมานะครับ แต่บังเอิญเจอ เดี๋ยวลองตีดูครับ
ทางซ้ายพี่กบเมื่อกี้ผมเห็นมันไปทางซ้ายแล้ว เนี่ยน่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
น่าจะมีแม่แค่ตัวเดียว หรืออาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ยากนะครับไปตามไหม
ตามเดินไปเลยไหนๆก็มาแล้ว เดินเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้พี่กบ เดินเล่นแถวนี้ก่อน เฮียต้นอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรคันเลยพี่
จม
เรียบร้อยพี่กบ อีเหี้ย ทิ้งแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
ตากล้องติดลม
ลุงนี่ถอดรองเท้าไว้นู่นไปดีป่ะ
โอ้โห ยิ่งเหยียบยิ่งจม
เหี้ยจริงๆ
ทุลักทุเลนะครับทุลักทุเลนะครับดูสภาพ เรือมันไปเข้าป่าโอ้ยไปไม่ได้นะโจ
ไปได้เดินได้หมดแหละไม่ลึกหรอก
เฮ้ยตรงนี้คอกนึง ตรงนี้คอกนึงโจ
ไปเลย
เรามาเจออีกคอกหนึ่งครับเพื่อนๆ ดูสภาพเรา
คือกบนี่อีกข้อหนึ่งวะซ้ายมือ
ไหน หนึ่งคอก
ซ้ายมือนี่
สองคอกสามคอกสี่คอกห้าคอก
สองสาม นู่นอีกอันนั้นกัดปลาเล็กหรือข้อก็ไม่รู้นี่
ขาด
ขาดเด้อ
ขาด
แม่งเอ้ย ยังไงนะ
ขาดเพื่อนๆเรียบร้อยเลย
ซ้ายมือใช่เรา
หายไปไหนวะ หายไปไหนได้วะ ไปไหนแล้วครับ
ออกขวาป่ะ
ออกโล่งๆไปเลยลูกพ่อ โอ้โอ้โอ้นะครับโอ้แล้วโอ้แล้ว หาคนทำงาน ทำงาน ไม่ต้องเถียงขึ้นมา ไม่ต้องเถียงครับไม่ต้องเถียง ปลามีไซส์เลยตัวนี้ มีไซส์นะครับตัวนี้ โอ้ย ขึ้นมา
ตัวแรกของการออกล่า อุ้ยไซส์เหมือนกันนะเนี่ยใหญ่เหมือนกันเนี่ยพี่กบ
ไซส์ตัวนี้
ตัวแรกนึกว่าเล็ก
กันมันเล็กนะ
นี่นะครับเพื่อนๆชะโดแก่งกระจานนะครับผม ไซส์ก็ประมาณสัก4กว่าๆตัวแรกของเราในวันนี้นะครับผม ก็ไซส์สวยเลยนะครับผม ผมก็จัดการด้วยคันฮาซอนเช่นเคยนะครับผม นี่นะครับพระเอกของเรา คันฮาซอนนะครับผม HAZONDEEP weight 10 ยี่นะครับตัวนี้6ฟุต6 2ท่อนนะครับ ต่อกลาง ตัวนี้เป็นตัว คือคันตัวนี้ครับมีวางไกด์มาทั้งหมด8ตัวนะครับ balance พอดีพอดีเลยนะครับผม ก็ action ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัวนี้ขอถ่ายรูปก่อนครับเดี๋ยวเราปล่อย ไต่ครับ คอกไปไหนแล้วไม่รู้พี่
อยู่ข้างหน้า
พี่พาไปใกล้ๆคอกได้ไหมครับ
ได้
ผมจะได้ไปปล่อยข้างๆลูกเขาเลยนะครับ ชะโดตัวนี้ก็ไซส์สวยเลยนะครับผม นี่นะครับอ้วนตับเลยนะครับตัวนี้ ประมาณ4โลกว่าๆมีแน่นอนครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็ไปปล่อยให้เขาไปเลี้ยงลูก ปลาตัวนี้แข็งแรงครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาไปเลี้ยงลูกนะครับเอางับน้ำ ปล่อยแล้วนะครับ ไปแล้วครับผม สวยงามครับผมเดี๋ยวเราหาตัวใหม่ครับ เตะกับป่าเกินไม่ยอมเข้าป่า แล้วแม่ก็ไม่จิบให้เห็นด้วยนะ
หน้า หน้าติด
โอ้โหโอ้โหนะครับโอ้โหนี่ไม่ เอาหลุด หลุด
ง้าง
ไม่ง้างพี่
ง้าง
หลุดครับผม
โหยหาความรักความเมตต หิวความศรัทธาความมั่นใจ
อะไรวะ ไหลแล้วพี่ ดูหน่อยในนี้มีคอกปะ กัดไม่โดน อุ้ย ทำไมอ่อนแออย่างเงี้ย เดินหน้าเลยครับพี่ กัดไม่โดนหรอกพวกนี้มันอ่อนแอ จุดไหนที่มันกัดอะพี่บอกผมหน่อยนะผมจะได้เน้น
ยาวไปแล้วก็มีเตือนเป็นช่วงเล็กน้อย แต่ส่วนมากจะลบเยอะ
จะมีโอกาสเจอไหมพี่
มีเตือนที่จะเข้าป่า อยู่เรื่อยๆทุกวัน
นกอะไรวะ
นกกระสา
ฮะ
นกกระสาตัวใหญ่ ที่ไม่ค่อยเขากิน
เดินได้เลยพี่ ตรงนี้นะครับ ปลาป่าแก่งกระจานนะครับผม
มันกินอย่างนี้เหรอ ไม่กบ
อย่างเดียว
ในที่สุดเราก็ หาปลาป่าของแก่งกระจานเจอนะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณไซส์3นะครับ ตัวก็ไม่ได้โตมาก ครับปลาป่าโอ้ย ปลาเปลือกปลาป่าแข่ง เขื่อนแก่งกระจานนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณสัก3 โลได้นะครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้แรงดีมากกัดอยู่ในป่ารกๆแบบนี้นะครับผม ไม่คิดว่ามันจะกัดนะฮะ แต่ก็โดนจนได้ครับผม ก็คันที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นคันฮาซอนนะครับผม ฮาซอนคันเดียวครับผม ใช้ทั่วไทยนะครับไปทุกหมายเลยนะครับผม คันนี้รับจบนะครับผม ใช้ดีมากใช้ผ่านใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับผม เดี๋ยว ตัวนี้ ไต่ครับ ตัวนี้ไต่จะเอาไปต้มยำไหมครับ
จะเอาก็ได้แล้วแต่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาข้อครับ
โอเค ครับผมวันนี้เราก็ มาอาศัย หม้อข้าวของไต่เขามากินนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้มีข้าวมีอะไรมากิน ยังไงตัวนี้เราก็ขอให้ เอาให้ไต่นะครับผมเอาไปทำกับข้าวให้เรากินดีกว่า นะครับตัวนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมสักตัวนะฮะ เดี๋ยวเราหาตัวต่อไปนะครับผม ทำไมมันไปอย่างนี้วะพี่
ขึ้นแปลก
ขึ้นเหมือนไม่มีแม่เลย อุ้ยอะไรวะ พอพี่ เอ้ยมีแม่ป่ะพี่ เฮ้ย ตึกตึกแล้วตึกแล้ว มีแม่มีแม่พี่
ฟองฟอดเลยอากาศนะ แต่ไม่ติด ฟองขึ้น
มีแม่อยู่ มีแม่นะเพื่อนๆ
ขึ้นละลูก
ตบไปทีแล้วนะครับ โอ้ ตีก็ดีติดเปล่าวะพี่ ทำไมมันไปแบบนี้อะพี่
เหมือนมันโยกหนีเหยื่อลูกมัน
คอกเล็กเลย ตบอีกแล้ว
ตบฟองฟอดเลยนะ ไม่โดน
ตบยังไงวะพี่
น่าโดน
ที่มันเป็นฟองเนี่ยมันตบยังไงอะพี่มันตบแล้วมันก็ปล่อยอะ
มาตรฐานเลย
เอาหางตบไง
มาติด
มันไม่ได้ใช้ปากกัดอะตัว ถ้ามันใช้ปากกัดอะมันโดนแล้ว แต่ปากนิดเดียวเองวะพี่ เบาก่อนนะครับพี่เบาก่อนนะครับ จะเข้าป่าเปล่าพี่
น่าจะมุ่งหน้าเข้า
ขวางตรงนี้ดีกว่าพี่ ขึ้นบนดีกว่า โอ้ยไกลแล้วพี่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้แล้วโอ้แล้ว
เอาครับ
โอ้แล้วครับโอ้แล้วครับผม โอ้แล้วครับ
ครับ
โอ้โห โอ้แดดครับมองไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่าอยู่ก่อนครับ
เบ็ดตัวเบ็ดมันเล็กนะครับผม
อ่า
ไม่ค่อยอยากงัดเท่าไหร่
ได้นะพอดีผมพาลูกค้าตกไอโดปลามากินพอดีครับ
โอ้โห
ครับครับตามลูกค้าเลย ครับ
โอ้โหมีไซส์นะครับตัวนี้
ไม่ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ก็มีไซส์สวยๆเลย
ครับ
สวยๆเลยครับตัวนี้สวยๆเลย นี่นะครับ
พี่ปล่อยขยะเลย
นี่นะครับมาพร้อมถุงขยะ ของเราเองนะครับมันหล่นลงไปเอาไม่ให้มันอยู่ในกระชัง นี่นะครับผม ตัวนี้ก็มีสี่ครับตัวนี้
มีไซส์ว่ะพี่กบ
ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม นี่นะครับเพื่อนเดี๋ยวขอปลดเหยื่อออกก่อนดีกว่าอันตราย นี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ลายสวยเลยนะครับผม ครับก็ เป็นแต้มที่3ของเราในวันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็มีสักประมาณ4โล3โลกว่าๆ4โลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ปลาตัวนี้เราก็จบเกมด้วยคัน HAZONDEEP นะครับผม นี่นะครับคันเดิมคันเดียวที่ผมใช้นะครับ คัน HAZONDEEP เช่นเคยนะครับผม เวท10 20นะครับ6ฟุต6 2ท่อนต่อกลางนะครับผมไกด์ทรง K8 ตัวนะครับ วางไกด์มาพอดิบพอดีเลยนะครับผมทำระยะได้ดีนะครับตัวนี้ตีเหยื่อได้ไกลนะครับ ครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันนะครับผม
ครับ
เขาแข็งแรงนะเขางับน้ำนะ เผลอๆอาจจะงับนิ้วผมด้วยก็ได้นะครับ ปลาไซส์3กว่า4นะครับสวยงามครับผม เนี่ยลูกเขาอยู่ตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆเลยนะครับผมพี่ออกซ้ายนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้เลยนะครับผม แข็งแรงแล้วนะโอเค อย่างงับสิปล่อยสิโอเคแข็งแรงนะครับไปแล้ว ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันทริปหน้าครับผม